นี่หน้าร้านกันเลย ที่คนเดิมป่ะ ใช่คนนี้ นะก็ นี่เลยตัวนี้ ยังเป็นอยู่เลยนะเนี่ยดิ้นๆ นะครับ350ว้าว <laughs> เด่นนะครับก็เดี๋ยว อัปเดตให้ดูว่า ริม ชายหาดเนี่ยเขาทำอะไรกันไปดู เพราะถ้าเราเข้ามาชะอำใช่ไหมเราเลี้ยวขวา นะครับ มาที่ชะอำใต้เนี่ย มันจะมีการก่อสร้าง เห็นไหม เป็นแนวยาวเลยน่าจะเป็น ก่อสร้างสำหรับวางเตียงผ้าใบฮะทำให้ชายหาดมันกว้างขึ้น จะได้ไม่บังกัน เวลานั่งอ่ะมันก็จะเป็นระดับระดับเนี่ย เลิกเลย ยาว ง่าย ก็จอง หลังนี้มานะครับวิลล่าหนึ่ง เป็นอย่างนี้เลยหลังๆ ไปดูข้างในกันดีกว่าดูข้างใน ได้ เรียนสวัสดีครับ นี่ถ่ายไกลๆ อันนี้เอาไว้ดูเองเอาไว้ดูเองว่าเรามาเที่ยวบ้านพันทาย สวยไหมครับให้ดูวิวให้ดู มีปูป่ะ เออเดี๋ยว ให้มอนถ่าย